เอาขึ้นไม่ได้สิ
เอ้า
อะไร <laughs> เจออะไรที่มันแปลกๆจริงๆ
อะไรครับเนี่ย
โอ้
ใส่สิบใส่สิบ
ใส่สิบใส่สิบใส่สิบขอ
ตัวแล้วครับตัวที่สองครับ
ใหญ่ครับใหญ่ครับท่านผู้ชม
โอ้โหนี่ดูคุณต้อมเขาเรียกว่ารีคัน
ไง
เอา
เคิร์โกง
มาฝั่งนี้มองไม่เห็นเลย
ดูนะครับปลาดังต้อมว้าวดูดูดูเอาดูโอ้ยอะไรเนี่ย
เยอะใหญ่เลยเยอะ สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ต้อมคนทำมาหากินนะครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆวันจันทร์นะครับ ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ <sighs> ยังไม่ค่อยตื่นเลยลุงน้อย กับปูแล้วปูยศแล้วก็กับ จ้อย นะครับกับน้าจ้อยนะครับ ก็พากันไป ดูเบ็ดข้างบนก่อนเดี๋ยวเราเลาะลงไปข้างล่างนะครับเขาไปดูกันข้างบนเขาบอก เขาไปกัน3คน มีตัวมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่กำลังมานะครับ ดับเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมลงไปกับผม เดี๋ยวรอดูเขาก่อนว่าได้ไหม โอ้ รีบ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  กำลังมา มีตัวหรือเปล่า ชนหิน ชนหินไง ฟาว เป็นไงถึงฟาว กินลงไปแล้วไม่อยู่
ปลาเปล่า ปลาเปล่า
นั่นไง ฟาวที่ไหน โอ้ ถ้าบอกผมไปขึ้นไปเมื่อวานเสร็จผมแล้ว
ตกน้ำแต่เช้าเลย
ประมาณ15
10 บวก 10 บวก
15 13
นั่นแน่
ประมาณ13ตัวนี้นะ
เดี๋ยวเอาเชือกก่อนเนาะ
ประมาณ13หัวถลอกบอกเปิกหมดน้ำตื้นไง
ติดโป๊ะเฮ้ยแล้วลุงน้อยล่างไหนอะ
เฮ้ยกินเบอร์10ด้วย
ฮะ ล่ามไว้ก่อนนี่
13 12 13
ได้ปะ
ได้ โอ้ยถ้าผมขึ้นข้างบนเสร็จ ไม่เป็นไรเหลือข้างล่างน้ำแห้งแก๊กเลยตอนที่ผมลงอยู่น้ำอยู่นู่นท่านผู้ชม ยางรถ <laughs> ตอนนี้ ลงมาเป็นเมตร
ปลาดุกอยู่ครบ
จบ
เป็นทุกตัว
เป็นทุกตัว ก็
ไม่มีใครมาช่วยเรา
ไม่มีใครช่วยเราใช่ไหมเออสุดยอดที่นี่เขาดี จริงๆ พอแล้วให้มันหลุดไปมั่งเถอะ
เฮ้ย
<laughs> ผมล่ามไว้อย่างนี้แหละ
แหม
ปลาลึงอะหรือปลาอันนี้สายยูอะกลับมาไม่อยู่ครับ ไปทั้งสายล่ามเลย พวกแกะ มีใครมาดูนะ
ไม่มีใครเห็นนะ ต้องไม่ให้เห็นนะดีที่สุด
ไม่เห็นได้ไงดึงเชือกจังจังจังไง <laughs> ต้องเห็นนะวันนี้ เอาแล้ว นี่มันมาหาขาละ
ไหนวะน่ะ
พอแล้ว มานี่แล้ว เนี่ย
บาท
จุงมันออกไปโน่นลุง จุงมันออกไปโน่น ลามไปก่อน เบ็ดข้างล่างท้องฟ้าเปิดไปแล้วเราไม่ลงไปเลย ผมใส่น้ำตื้นซะด้วย จวกจวกจวกแน่ มันจะลงไปก่อนแล้วลากเรือลงเมื่อกี้ <laughs> ไป ปั๊บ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  เราไหลอย่างเดียว เดี๋ยวเข้าไปเดินเครื่องข้างล่างขายเยอะ <coughs> อ้าวคันนี้ของเราจะเช็คดูหน่อยอยู่ไหม ดึงสาย ถ้ากินขนาดนี้น่าจะอยู่นะถ้าไม่ใช่ไอโด หนักไหม เบาแหวง ไอโดมั้ง
สะพานก็สาย
ไม่อยู่ แกะมาเลย โอ้โหเสียดายแย่ ไม่อยู่ โอ้ แย่เลย น่าอยู่ให้เราสักหน่อย
อืม ลองปิดก่อน
หลังนี้ผักแตกอะ คันขึ้นบนปะเห็นสายอยู่เนี่ยสาย ไอโดโดดปะ ผักแตกหมดอะตรงเนี้ยเหมือนมันดิ้นอะ ไม่มีเก็บเลย
แตกน่าจะแตกเพราะเบ็ดเหลาเขา
เขามาลื้อดูไง
พวกสอยไปแล้ว
ใส่ปลาดุกอะ
น่าจะสอยปลา
เนาะไม่แน่นะ
ครับ
อาจจะเอากลับมาเสียบไว้เหมือนเดิมเพราะว่ามันแตกอะปลามันต้องกินดิ ก็แบบผักมันแตกๆอะปกติมันไม่ได้แตกงี้
ไม่ว่ากันครับ
ไม่ว่ากันเรามาสาย <laughs> เรามาสายเอง มันนาอีกแล้ว งูเห่ากบไง ตรงไหนอีกนะ เป็นไงหลังนี้ มุดลงอ่ะ ไม่มีตัว เบ็ดมันใหญ่มั้ง ว้า
เข้า
<laughs> ติดเครื่องดันทะลุนี่เลย
หน้าตาเนี่ย
<laughs>
เลือดเต็มหน้า
โอ้โห ดูความลำบากครับการลงเบ็ดวันนี้น้ำลดนับน้ำลงครับ <laughs> ดูครับความลำบากของเรา ก็ พายเอานะครับ เดินเครื่องไม่ได้เลยแหนและน้ำตื้นด้วย แจ๋ว งานนี้ลำบากเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ตัดไปคันนึงละ นี่อีกคันนึง เรียบร้อยโดนตัดสายหน้าไปแล้วครับ สบาย จะยื่นไปให้ดูหน่อย
จุกรู
<laughs> เรียบร้อยสั้นกุ๊บปุ๊บ
หวานเจี๊ยบ
มาเจี๊ยบครับ
ได้ไหมครับ
ยังไม่เลยครับโดนตัดซะเยอะเลย
เจ้ากินแรง
เจ้าถิ่นแรง
ผมเห็นโดนตัดเป็นแถวเลยครับ
<laughs> ตรงนู้นนะใช่นั่นแหละ
หมดเลยแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรช่างมันครับทุกที่ <laughs> โดนกันทุกที่
แถว
ครับเจ้าที่เขาหวง <laughs> ขอบคุณครับพี่ <laughs> ตรงนี้ใส่คู่ครับโดนไปหนึ่ง ตรงนี้ไม่โดนหลังนู้นโดน
สายสั้นไม่เอา
สายสั้นไม่เอาเอาสายยาวเพราะว่าสายสั้น เอาไปทำสายหน้า เขาไม่ประทับใจ เขาประทับใจสายสั้น นี่ครับ คันนี้โดน ไปสั้นๆไม่เป็นไรซ่อมใหม่เนาะเข้าศูนย์
ลูกพี่ผมขยันเข้าเบ็ดครับ
<laughs> เข้าศูนย์ครับอันนี้สายสั้นเขาไม่ยุ่งเลย ไม่เอา
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ดีเขาเหลือคันไว้ให้ไม่งั้น ว้าวุ่นเลย <laughs> ต้องไปหาคันใหม่อีก ไม่เป็นไรเขายังมีนิสัยดีไปครึ่งนึง
ครึ่งนึง
ได้เพราะว่าถ้าเขาเอาคันไปเดี๋ยวเราหาว่าเราหาคันไม่ได้ เขาก็เลยเอาแต่ตัวเบ็ดตัวเบ็ดเราหาซื้อได้ <laughs> เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่หัวปุ๋ง
ต๊อก ตูม
<laughs> แล้วพบกันใหม่อีกคลองนี้ ยังจะมาอีกฮะ
ไม่กลัว
<laughs> ปลาก็ไม่กิน
ไม่กลัวนะ
คนก็รัก
แต่มันไม่กินนี่
ถ้าปลากินก็ไม่กลัว แต่ปลาไม่กินได้สิ ขโมยบอกว่า มึงมาอีกรอบกูเอาทั้งคัน
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแค่สาย
<laughs> ใช่
อันนี้แค่เตือนนะ
อันนี้แค่เตือน
เอาแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกัน
<laughs> โดนครับโดน
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
สุดจริงครับ
สุดจริงหมายนี้ หมายโหด
นี่ครับ
นี่
สวยไหม
โดนอีกแล้วคันสวยด้วย
เน้นเน้นทุกช็อต
ดีนะเขาไม่เอาไอ้นี่
นู่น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 คัน
<laughs> นู่นก็โดน
ขวาไม่เห็นแล้วก็โดน
<laughs> วันนี้ลุ้นมันนะครับท่านผู้ชม
ทุก
ไม่มีอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ได้แค่นี้แหละครับ ปลาคงไม่มีครับวันนี้ก็เสียใจด้วย ไม่มีอะไรให้รับชมแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็
ยังไม่หมดครับ
ของนี้หมายสวยนะครับ ใครอยากมามาได้ครับ ไม่ว่า
ปักหมุดเลย มาเป็นเพื่อนได้นะ
<laughs> ไม่ได้
รู้อยู่ผมรู้จุดอยู่
แย่เลยอ่ะ พี่เขาขับเรือมาเมื่อกี้เขาบอกว่า ทางโน้นข้างล่างอ่ะเห็นตัดเป็นแถวมาเลย <laughs> น่าจะโดนเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็นี่โดนไปกี่คันแล้วเนี่ย4 คัน 5 คันนี้แหละ แล้วก็พี่เขาบอกว่าเขาขึ้นมาจากทางนู้นพอเขามาดักปลาเล็กนะครับเขาบอกว่า ทั้งแถวเขาบอก ไม่ต้องห่วงทั้งแถว <laughs> หมายยังสวยอะไม่รวยได้ไงอะ โดนไหมคันสั้น
เหลือง
ไอ้สั้นก็โดน
อืม
แต่อันนู้นไม่เอาอะ
มันติดปากที่จะมุดตกไป
อ๋อขี้เกียจดึงนะ อันนู้นไม่เดามาเอาอันนี้
ประมาณนั้น
หรือว่ามองไม่เห็นตาไม่ดีแฮ่สมหน้าคุณตาไม่ดี <laughs> คุณมองไม่ชัดนี่วะ
เยอะอีก
<laughs> ถ้าคุณมองชัดอ่ะคุณจะเห็นแล้ว ว่าตรงนี้อีกคันนึงฮะผมลงคู่ครับเพราะว่ามีตอสวย คุณมองไม่เห็นนะสิคันนี้
ถ้าคุณ คนตัดดูอยู่ ไปท่าจีนนะครับ ไปรักที่ท่าจีนบ้างลงกันไม่เก็บเลย
<laughs> ก็ลงค่าจีนไม่เก็บเลย
นะครับ
ช่วยเก็บให้ผมหน่อย
ไอเสื้อเขียวๆอ่ะ ไอเจ้าถิ่นเสื้อเขียวๆลงไม่ค่อยอยากจะเก็บ
ช่วยลงช่วยไปเก็บให้หน่อยเพราะว่าลงเบ็ดเยอะไม่ค่อยเก็บกัน เก็บกันไปเรื่อยๆมันครับแบบนี้ลุ้น ปลาก็ไม่ได้ค่าปลาดุกก็ 2,000 ค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึงค่ากินไม่ต้องพูดถึง เกิน 2,000 อยู่แล้ว3 วัน ซื้อกับข้าวตลาดอย่างเดียว
เพราะว่าไม่มีปลาให้ทำกับข้าว
สั่งเซเว่นต่างหาก สั่งไอ้นี่อีกต่างหากอะไรฟู้ดแพนด้า ต่างหาก
อินเสิร์ตมา intro เข้า ความเศร้ามา
<laughs>
จบคลิปได้สวยงามมากเลย ลุงน้อย
อันนี้ตาไม่ดี
<laughs>
อันนี้เขาเห็นคันเดียวไงเขาไม่เห็นอีกคันนึง
เดี๋ยวผมจะพาลุงไปเจอแบบนี้มั้ง แบบเนี้ย
<laughs>
สวยๆอ่ะบรรยากาศสวยๆ
ต้องไปท่าจีนด้านล่างไงเจอ
อ่า ลงไปนั่น
มันเป็นโซน บางโซนเจ้าถิ่นเขาใจดีดีเขา เฝ้าปลาให้เราอะ
ใช่
แต่บางโซนก็อย่างว่าแหละ เขาคิดว่าเรามาเอาปลาบ้านเขา ก็ใช่อะ เราก็มาเอาปลาบ้านเขาแหละเรามาเราก็อยากได้ แต่ว่ามาแล้วมันก็ไม่ได้ อันนี้ไม่กล้าเข้าอ่ะสิน้ำมันแรง
ผมก็ยังคิดอยู่แล้วผมจะเข้ายังไง
เข้าเหมือนเดิมแหละข้างหลัง ตรงนี้น้ำมันแรงไม่เข้าอ่ะสิกลัวเรือล่มอ่ะเนาะ หรือถ้าเข้าไปตรงนี้เราออกช้าเราจะมาเจอ
โอ้โหระวังนะเขารู้กันหมดแล้วว่าต้องมาเช้า
<laughs> เพราะว่าเรามาสายเพราะเรารอแสงไง อย่างว่าไม่เป็นไร อ๋อเข้ามาทางนี้เขาเราแวะไปซอยนี้แล้วเขาออกไปนู่นไง คือล่องมาแค่ฝั่งเดียว ธรรมดา
ทำนา
เดี๋ยวมีนกมีหนูกินใช่ไหม
ใช่
นับภาษาอะไรกับการลงเบ็ดจะไม่มีขโมยแน่แน่
แหมยังยิ้มได้
หาทั้งคลองครับแบบนี้ ธรรมดา ที่นี่ไม่ให้เราก็ไปที่ใหม่ <laughs> ไม่จำ ดีนะเป็นผม ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเลิกลงเบ็ดไปแล้ว
อืม
<laughs> ผมมันด้าน
พอ
ยังอยากจะลงต่ออยู่ เดี๋ยว EP หน้าก็คงจะพาท่านผู้ชม ไปหาอะไรคอยติดตามนะครับ แต่อย่าลืมให้กำลังใจ ผมด้วยนะครับ ในวันนี้
ผมห่อเหี่ยวเลย
ให้ <laughs> กำลังใจผมด้วยนะครับ ในการกดไลค์กดแชร์นะครับผม และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่างว่า มันมีกันทุกที่นะครับ ผมลงเบ็ด70คัน จะถึงหรือเปล่า เพราะเบ็ดมันคันใหญ่นะครับ มันเลยดูมัดใหญ่ แต่พอของผมก็จนแจ็คพอตไปแล้ว แต่ว่าข้างล่างอีกนับไม่ถ้วนครับ แต่ตรงนี้ก็คือ โดนไป 5-6 คันแล้ว นะครับ โซนนี้ โซนหมายสวยด้วย
มาอีกแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งแล้วครับตัวหนึ่งเบ็ด
สวยครับตรงนี้
โต๊ะไม้
สวยไหมล่ะ
มันเป็นเบ็ดรุ่นใหม่พี่เบ็ด2024ที่ยังไม่ได้เปิดตัว
บลูทูธ ยุคบลูทูธไง
บลูทูธครับ
มีแต่คันหัวทิ่มลง
กันปลานี่ครับปลาไม่ระแวงด้วย
<laughs>
สุดๆอะปลาแบบกินแบบไม่ระแวงครับ เป็นบลูทูธ
เป็นระบบบลูทูธนะครับ
ยังเหลือสายนะอันนี้ยังเป็นเบ็ดสายรุ่นเก่าอยู่ไม่เห็น ถ้าสายบลูทูธจะหายอยู่
<laughs>
จะไม่เหลืออะไรเลยขัดบลูทูธสายบลูทูธ
จะไม่เหลืออะไรเลยนี่อย่างน้อยเราได้คันกลับบ้านไปได้ซ่อมใหม่ได้เข้าศูนย์
อัน ครับอย่างดี
เพราะว่าศูนย์เรายังพอมีอะไรอยู่
ต้องไปตัดคันอีกนะ
<laughs> โอ้
อ๋อเขาไม่ตัดคันหรอกแบบนี้เขาเป็นราวไงเป็นสายหิ้ว
ใช่
พอดีก็คือ
เขาเอาแค่ลูกหมุนไป
แบ่งๆกันไปเพราะว่าถ้าเขาไปซื้อกันเองอาจจะ ปลากินแล้วมันเหยียดแต่ถ้าเบ็ดของเราคือเบ็ดมันดีหน่อย
ผมว่าคุณไปเข้าวัดเถอะ
ฮะ
<laughs> คิดดีเกิน
โลกแบบ ไรเดอร์
<laughs> ไปเข้าวัดเถอะ คิดดีเกิน
ไม่ได้ด้วย
<laughs>
ใจงดงามมึง
ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเอาบรรยากาศ คนเราถ้าเจอแต่ความสุขได้ปลามากไป มันก็คือตายตัวนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเราแบบไปท่าจีนหรือไปแม่น้ำแถวถิ่นผมก็ เต็มเรือทันทีแล้วมั้งทุกวัน
<laughs> เต็มเรือ
ท่านผู้ชมก็จะแบบดูแบบอุ้ยทำไม ได้เยอะจังวันนี้
แต่ที่นี่
แห้ว
เฮล
แห้ว
โดนตัดเบ็ด
ไม่แน่นะยังเหลืออีกหลายคันอยู่
แต่บางคนสมหน้ามึง <laughs> อะไรประมาณนี้
ไม่เป็นไรครับ สีทนได้ไม่กลัวอยู่แล้ว
นั่นแหละ คิดว่าเรามาเที่ยวไง
นั่นนะครับ
มาอ่านหมายมาดูหมายไว้ก่อน เผื่อเราค่อยมาหาศึกษาก่อน เดี๋ยว เราขโมยตายก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ <laughs> ยากอยู่มั้ง คนดีตายง่าย คนเลวตายยาก <laughs> นะโอเคสู้ๆกันต่อไปข้างหน้าก็โดนอีกครับ
จะเหลือหรือ
โดนเป็นแถว ไม่ต้องห่วงไป
อีกตัวหนึ่งแล้วครับ
<laughs> ปักให้อย่างสวยอ่ะ
ดีมากดีมากสายนี้ ไหนเขาปักกันอย่างนี้
นั่นแหละ ไม่ทันปลากินหรอก โดนตัดก่อน
โดนก่อนไม่แน่อาจจะโดนแต่เย็น
นั่นแหละ ไอเบ็ดก็เอาไปทำใหม่ ปลาดุกก็เอาไปทำกับข้าวโอ้โหได้2ต่อเลยอ่ะ ปลาดุกตัวใหญ่ซะด้วยที่เราปักวันนี้ ไซส์แบบ
สามตัว
3 ตัวโลอ่ะ
เลี้ยงครอบครัวได้เลย
ไซส์3 ตัวโลอ่ะปลาดุก แจ๋วอ่ะ
ขาดเลย โอ้โห
<laughs>
หมายกันลำเลย สาย40แล้วมั้งลุงน้อย ขาดซะได้
ลุงน้อยอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่าแกโดนบ้างไหม
ไปดูว่าลุงน้อยจะโดนไหม
ผมว่าไม่เหลือป่ะ ผมว่าไม่เหลือหรอกลุงน้อย เก็บเพลินเลยเนี่ย เหลือให้ผมสักตัวเฮ้ยลุงน้อยได้ตัวหนึ่งแล้ว เหลือปลา คงไม่เหลือ อย่างว่า จะมีลุ้นไหมแบบว่าคันหายถอดคันไปลงไปสายตึง แต่นี่คือ มีลุ้นแค่เบ็ดหาย ตัวเบ็ดหาย
มันไม่ทันได้กิน
ใช่ปลาไม่ทันได้กินล็อกโดนก่อนแต่ตรงนี้เห็นไหมคัน ไม่มี ตรงนี้ไม่มีคัน
ฮะ
เนี่ยคันไปไหนมีเบ็ดเราอยู่นี่คันข้างบนอ๋ออันนี้ไม่เห็นไอ้เฮงเอาขึ้นไปก่อน
ขึ้นบนน่าจะรอด
ขึ้นบนรอดคันนี้รอด ฮะลุ้นอย่างนี้เลยเรา
พี่เฮงช่วยชีวิต
พี่เฮงช่วยคันเราไป ไม่ใช่คันหักนะ ไม่เหลืออ๋อยังอยู่
ยังอยู่
พี่เฮงเขาช่วยไว้งานนี้ต้องขอขอบคุณพี่เฮง ที่ไม่ให้เราโดนตัด หน้าพี่เฮงรอตั้งแต่เมื่อวานนะตอนเย็นๆ พวกมาตัดน่าจะมาตัดกลางคืน แกะ พี่เฮงรอสายยืดเลย ไม่ขาดแต่ยืด
ดีครับเป็นดี เบ็ดชุดนี้ดีมาก
ไป เก็บ ไปกันต่อ ลุ้นกันยาวๆวันนี้ไม่มีอะไรมาก เนี่ยท้ายเกาะ
นู่นก็บลูทูธ
หายหมดตรงนู้น โดนตัดหมดมองเห็นแต่ไกลในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ตรงนี้มันน่ากินปลาของเราหางของหน้าน้ำแรง เราก็มาปักตรงข้างหลัง ข้างหลังก็โดนมีดกิน <laughs> แจ๋วเลย ไม่ต้องกลัวเบ็ดเกี่ยวมือนะเก็บมันเนี่ย
อืม
สบายสบาย โดนเป็นแถวแถว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยดี
<laughs>
<laughs>
โจ๊กหวานเจี๊ยบ
ใช่ วันนี้ไม่ต้องมาลุ้นปลา ไม่มีให้ลุ้น นี่โหการปักแบบ สวยงาม
หายไปไหนอ่ะ
<laughs> แจ๋ว
สนใจนะเบ็ดปักปรากฏ2024
<laughs>
เดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้ เป็นสายปลาไม่ระแวงครับไม่ต้องกลัว
ไม่มีสายให้เห็น
ปลากินไม่ระแวง เบ็ดไล่เบา
<laughs> โอ้โหผมว่าปลาดุกกระล่อเราไปหลายโลนะ
ประมาณนั้น
ก็ตัว3ตัวโลอ่ะวันนี้เอาตัวใหญ่มา ก็ลุงน้อยบอกว่าหมายนี้ปลาไซส์ใหญ่
ปลาใหญ่ <laughs> ใหญ่เกินขาดเบ็ด
ใหญ่เกินเลยเบ็ดขาดหมดเลย
ไม่ไหว โจ๊ะครับท่านผู้ชม
โจะโจะ นี่หัวทิ่มอยู่เนี่ย อันนี้ถ้าเป็นปลาอยู่แล้วมึงเฮ้ย ไม่น่านะ เพราะสาย
หัวเรือไปโดนไง หัวเรือไปโดนแล้วก็
ไม่รู้เนาะปลา แกะสายก่อนแล้วเรามาลุ้นกันข้างล่าง ติด ปลาอยู่เปล่า ปลากัดลงไปเปล่า เอาละ อยู่สักตัวเหรอ จับดึงสายอย่าดึงคันเดี๋ยวคันหัก เอาขึ้นไม่ได้สิ
อ้าว
อะไร <laughs> เจออะไรที่มันแปลกๆจริงๆ
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เป้าล่อเลย เอาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเดี๋ยวเอาไปให้ลุงน้อยดู มันเป็นอะไรที่สุดยอดอะ ลุงเอ้ยลุง คุณลุงได้อย่างผมไหม ขนาดปลาใหญ่ขนาดนี้อะ
ครับ
ยังเหลือแต่หัว
ถ่ายผมหน่อย
มา
เล่นอย่างนี้กันแล้วล่ะ เอาละครับท่านผู้ชม
<laughs>
เอาละครับ
เดี๋ยวมันรุดเดี๋ยวมันรุด
ดิ้นครับ โอ้โหดูหัวดูหัวท่านผู้ชมดูหัวนะ โอ้โห
เล่นอะไรเปียกกระเป๋าแล้ว
อะไรครับเนี่ย
เอาเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวไปบอกลุงน้อยไปหยอกลุงน้อย
ท่านผู้ชม นี่
ผม
ได้มาครึ่งนึง
มันน่าจะเป็นไอ้เป้ากินนะ
ผมว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่กิน
เหรอ
เอาตรงๆปะ ไอ้เฮง
กินละข้างล่างเหรอ ไม่ใช่หรอก
เนี่ย แต่เป็นปลาเล็กตอด
ไอ้เป้ากัด
ครับ ต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ
ไปอย่างนี้แหละไปอย่างนี้
เก็บแจ๋ว
เอาไปนู่นเอาไปนู่น
แจ๋ว
เออเนี่ย ไปเรายังได้วะ
ชูชู
<laughs> เดี๋ยวเรายังได้อะเอานับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง
โอเคครับ
ไป
มาครับผม ขันกระดุกกระดุกกระดุก
ดุ กันลุงน้อย นี่มันต้องลุงน้อยเทพปรากฏครั้งไม่ใช่เทพชโด
ต้องรู้ไหมต้องกดครับ
ย
ผมอะ เทพรักเป็ดรักเบ็ด <laughs> โดนเป็นแถว
ลูกวันนี้ลุงต้อมโดนนะครับลุงน้อยรอดคนเดียว
ทั้งคันมีไหม
ฮะ
มีโดนทั้งคันมีไหม
ไหนวะ
โดนคันไหน
ตัวใหญ่อะ
ว่าโดนหายไปทั้งคันมีไหม
เดี๋ยวดูตัวใหญ่ไง
ว้าว
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
เดี๋ยว เอ๊ะ
ไม่รู้ไอ้เป้ากินวะ
ที่ผายถ่ายทอดสดไม่ได้หรอวะ
มันสัญญาณไม่ดี
ยังไม่ได้เอา
เฮ้ย เหมือนเป็นเงี้ย
ไอ้เป้า ตัวเล็กอะรู้ ประมาณไซส์3
ปักเป้าอ่ะ
มา
นะครับก็ เดี๋ยวเราก็ น้องต้อมมาแล้วนะครับ อ้าวน้องต้อมจัดการเลย
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองมั้ง
ผมว่าประมาณไซส์3ตัวนี้
ฮะ
ไซส์3
หายท้องสามเลย
เมื่อกี้อะ หาไงท้อง
มันวิ่งมาเนี่ย
เอาเมื่อกี้มันดึงจิ๊บจิ๊บเบาๆอะ ดึงเบาๆอะ
ไปทางนู้นเลยดิ
กันนะครับ
โอเค
จับเรือไง
โอ้คันงอขนาดนี้เลย
ไปทางนู้นนะจับเรือ
หนักอยู่นะ
นั่น
ดูนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับดูคันน้อยๆนะ
โอ้ไม่สามแล้วเนี่ย ไม่สามไม่สาม
ไม่ถามนะ
ไม่สาม
เอาตะขอไหม
ดูแผลดูปากก่อน
หงายท้องนะครับท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมครับ
ดูคัน
ดูคัน โอ้สวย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 ใส่สิบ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 ขอตะขอ
โอ้ ใส่10
ตัวแล้วครับตัวที่สองครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับท่านผู้ชม
โอ้โหนี
เป็นไง่
ดูคุณต้อมเขาเรียกว่าลีคันเคินโกง
เอา มาฝั่งนี้มองไม่เห็นเลย
เออ
เหลือไหลแล้ว
อ๋อมังทางนี้ดิ
เหลือไหลแล้วเหลือไหล
จับเหลือไว้ก่อน
ใหญ่เว้ย
โอ้ยอย่างนี้ยกสบายเลยครับ
นี่ครับ
วืดดับโอ้ยดับเลยโด
ฟังเดียว
ระดับนี้แล้วไม่ต้องใช้แล้วตะขอ
โอ้ยเป็นไงครับท่านผู้ชม
10บวกแน่นอน
โอ้ย
ใจหายใจคว่ำน้องต้อมทำอ่ะ
10 โอ้
ไหนสามเดินหน้ามาหน่อย
แจ๋ว
หลักมาหลักมา
ลากไป
ไงล่ะ
โอ้โห
ยังไงยังไง
เทพปรากฏครั้ง
กิโลเนี่ย10 อัพ
ประมาณ
ใกล้เคียง
10 ได้อยู่9 10มันอ้วนได้10อยู่
ได้นะ เป็นไงเราเห็นไหมเทพปรากฏขังไม่ใช่น้ำต้มดูดิเอามาเลยเนี่ยนี่ดูปลาน้ำต้มท่านผู้ชมไม่อยากจะคุยดูปลาน้ำต้ม
มันตัด ระวังขา
ดูนะครับปลาน้ำต้มว้าวดูดูดูเอาดู โอ้ยอะไรเนี่ย
เยอะ เยอะใหญ่เลยเยอะใหญ่เลย เยอะใหญ่เลย
เป็นไงนั่น
มันตัด
มาตัดเออ เป็นไงเห็นไหม
อะไร2-1ครับ อยู่นี่ อยู่ลำเนี้ย
โอเคครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูลุ้นต่อไปนะครับ
นี่ของผมเห็นไหม โดน
คืนนี้โดนแล้วนะ
โดนเป็นแถว
วันนี้ไม่โดนน้อยรอด
ดีแล้วถ้าไม่เอาไปทั้งคันน่ะ เราแค่ว่าผูกเบ็ดเอา
รอดครับ
คันน่ะมันหายากทางนู้นน่ะ คันดีๆอย่างเงี้ย
รอด
ไปตัดเอานู่นน่ะ
ยังเก็บไปหมดเลยมองเห็น
บ่อพลอยอ่ะ
เหลือแต่คันเหลือแต่คันเหลือแต่คันเป็นแถวอะ